สบุหรีแสากเทนรรเนาะตัวนี้กำลังเปินบอยเสียงมาตัวนี้78มุ่งกวาๆเนาะยังยช่ไมทุกคนลองนะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không

บอลเลียนอาตุ๊กตาบ่เนี่ยจะเป็นต้นน้นี่นะลงมายุบเลยถือตัได้แล้วเนาะเออได้ๆบ่ไอไอ่ไบด้ไ่ได้ไรเอไไ Ini atur ini nih. atur kaca okay. <esar> <tuh> <m island>

บได้โอ้ยยุบได้แล้วพัดโยไุได้มันยุบเองมั้ยรกมันนอนหนึ่งนะเอ็ดมันขึ้นกับบไดรอกไงเอ้ยม่ได้ฉีถูกกันแล้วนะ ได้มาได้ไปเปลินต์ัวเีกเปลินต์ัวอีกสรุปุงหูดีกว่าสัตว์โมเมนต์ได้ดนี่สุินรุปุงได้ป้ะไหนนี่ไงขึ้นขึ้นเหือดนี่ไง ก็เพื่อว่เนี่ยซัมผูเนาะนั่นมุนกันไรเสาบูมุงเอเอาไปเอาไปไวอูหลูกเนี่ยเห็นไหมลำนาเนาะน่ะเพื่อดสาบูมุงไปหาป่าอะไ ถึงดึงอันนี้เนาะสไลเดอร์ตัวนี้บูปี้อีกที่คือมือทำบิดเลย Vâng, vâng, coi chị Nhanh, nhanh Nhanh, cưng đi Được. À vâng, thôi, bà đâu đốt Nhẹt đây Một dòng cưng thù của nó น,าาน,น,นี่คือเพื่อางนยแ้มนืนมกนนเพรางเลยะยืเข้าไปกอ้อดูดองย่้ากัานาได้ยังนี่คืออูด้ นี่ไงขักเนาะเด็ดเปิดเลยเปิดแล้วเปิดแล้วเออไปแล้วไปแล้ววะเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วหมดหมดมาเมาในห้างแท้เลย